สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาดู เขายกยอครับผม ยอปลาเล็กนะครับ เมื่อวานก่อนฝนตกน้ำมาครับผม น้ำมาเพียบเลย วันนี้ก็ว่าจะไปดู ดูรอบน้ำเยอะจะกล้าลงหรือเปล่า น้ำมาเยอะมาก นี่ครับเขายกยอ ก็นี่เจ้านี่เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าเขาได้ปลาอะไรบ้าง ครับ ลองดูด้วยเขาจะได้ปลาอะไร นั่นครับ ปลาขาวบอกครับปลาหัวแข็ง ปลาขาวนาครับผม ปลาขาวนาปลาขาวนา
ปลาขาวมน
แถวอีสานเอื่นปลาขาวมน
แม่น
นี่ครับ
ขาวมน
นี่หมก หมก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 หมอหมกไปตอง เอา
หินบ่ขม
อยู่ดีบ่ดีสิมาปล่อยปลาเพิ่นละบัดนี้เอา นี่ปลาซิว นี่โอ้ นี่ แคลเซียมเยอะ โปรตีนเยอะ ดูอีกเจ้าหนึ่ง เจ้านู้น เจ้าหนึ่งดูเจ้านี้ก่อน โอ้ได้เยอะปลานี่เจ้านี้ อ้าวหลุด เขาบอกว่าปลาเล็กเขาไม่เอา <laughs> เดี๋ยวมาดูอีกเจ้าหนึ่งครับผม ว่าเจ้านี้ หมาน ทำเลดี ลุ้นลุ้นลุ้น นี่ครับน้ำไหลมาจาก หนองใหญ่ อ๋อนี่หนึ่งแต้มครับ ปลาเข็ง
ปลาเข็งน้อย นี่กันเลย
โอ้นี่ครับนี่ ปลาอีหยังแน่เหรอครับเนี่ย
มันมีปลา
ปลา2 โล 3 โลได้ครับพี่น้องครับ
มันมีชูปลา
นี่ โอ้ทำเลปลากดก็ได้ปลากดก็ได้บ่ครับเนี่ย
บ่แม่นปลากด
ปลาดุกบ่น่ะ
แม่นปลาดุก
โอ้ปลาดุกก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับทำเลมันจังสีเด้อครับนี่ปลาจังถึงนี่ ปลาเขามาวน วนน้ำ น้ำไหลมาจากคุณ นี่เดี๋ยวเบิ้งอีกบาทนึงครับเบิ้ง ปลาข้าวโดด
มันสิมีหยัง
ถือคู่บาทครับแต่ว่าปลาน้อยพ้นเบาว่าสั่น
ปลาน้อย
โอ้ เพิ่นมา6 โมงเด้อพี่น้องนี่
6 โมงยังบ่มีหยังอยู่
6 โมงบ่ทันละมีหยังว่าซั่นมันมาถึงช่วงสวยบ่ครับ
จ้ามันถึงช่วงสวย
โอ้บาดถือบาดบอตอนนี้
จ้ามันมาถือบาทมันถือมันก็ถือบาทมัน
เอาอีกบาทหนึงเอาข้าวโดด
จ้า ปลาขาวยังโดด
โอ้ได้ครับได้ครับนั่นปลาขาวครับปลาขาวหน้าเด้อครับพี่น้องครับนี่ เก็บบาทละตัวสองตัวนี่เต็มเลยครับนี่
เดี๋ยวเอาบาทละโตสองโต
<laughs> เอา อ่ะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูรอบเราครับ หลังจากที่เราดูเขายกยอ ปอปั้นเรียบร้อย เดี๋ยวน้ำลงเนี่ยเราก็มาโยนเบ็ดแถวนี้นะครับ ถัดจากตรงนี้ไปก็จะเป็นหนองใหญ่ อีกหนองหนึ่งที่ผมลง รอบไว้ ไปครับผม